สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ วันนี้ก็มาส่งสการ อดีต พ่อสามีของอาดัมนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาป่าแล้วเนาะอยู่ในป่าแล้วเนาะ <laughs> เอ้ย บ่เห็นกันโดนแล้ว
เฮ็ดคือบ่จื้อ
<laughs> จักรจี <laughs> พี่น้องเอ้ยน้องชาย น้องชายค่ะ บ่าวโทนนะคะ จะแม่นซื้อหลายเลขแท้ๆเด้เลขหยังเกาะ
เลขหนูเลข
เลขหยังเกาะเลขหยังแหน่เกาะ
เลขนกอินทรีเลขหนูเลขปลาขาวปลาแกงเลขกบ จัดไปค่ะบ่ได้ยังรวย
คือบ่าวเบิดทุกโตซะ100โตนะ100ฮู้นะ
ยังบ่ครบเนาะ เงินหมดก่อนเนาะ
เออเข้าใจ
เอาเลขหมู เอาเลขหมูกับ
และนี่ก็คือกำลังจะถ่ายรูปกันนะคะ จริงเราก็มาส่งสการนะคะ ครั้งสุดท้ายเนาะ นี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่ บรรยากาศส่งสการก็ ทุกคนก็โศกเศร้าพี่น้องโอ้ยยิ้มแย้มก็บ่มีแล้วเนาะ อันนี้คือลูกชายหล้าเพิ่นเนาะ จะเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ เก็บภาพบรรยากาศครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ บางคนก็ยังรอนะยังไม่ได้กลับนะคะสาวเอื้อยก็ยังบ่ทันกลับ ตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายพี่น้องแบบนี้นะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งซะ แล้วก็จอดรถว่าอยู่อันเที่ยงนาเสด็จพี่น้องก็เลยย่างมา คุณอาคะยังไงต่อคะ จักหน่อยจังเมื่อพี่น้อง <laughs> เหตุผลคืออะไรอ่ะ ขอแล้วเหรอ นี่ยังไม่ได้ขอเลยนะ กับผู้บ่าวพี่น้อง ก่อนสิ จุดก็เก็บของก่อนพี่น้องเนาะ เก็บเครื่องเอเครื่องย้อมเพื่อทุกอย่างก่อนแล้วก็จั่งสิได้จุด เก็บของนะคะ เป็นงานเศร้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปแบบกะทันหันแน่ พ่อปู่ก็ได้ ลูกหลานกะ บางคนกะยังทำใจบ่ได้อยู่พี่น้อง แต่กะยังมีแค่บางคนเท่านั้นเนาะ คนนี้ก็เตรียมค่ะ เตรียมโทรศัพท์ไว้ ยิงจอยก็เตรียม อันนี้ก็เตรียม เตรียมทำอะไร เตรียมเฮ็ดเพียง
สมซื่ออีหลี
เตรียมเฮ็ดอีหยังโทรศัพท์นะ
ไม่รู้ ไปฉีดมาเนาะ
ไม่รู้สิ ยิง เธอจอบหยังเกาะ เดี๋ยวๆๆ เธอจอบหยัง เธอจอบเพียง
จอบไว้นะ
ได้เลขยัง ได้เลขเด็ดตัวใดเบิ่ง บอกดู
ยังบ่ได้เห็น
เอา ก็เดี๋ยวไปจอบมาห้องหนึ่งนี่
จอบไปห้องหนึ่งไปขายเลข
เอา
ออกยังมื้อแลง
บ่มาก็มาไป
เอ้า
อาลีได้เฮยเนาะ
เห็นบ่
บ่มาก็มาฟังเบิ่งก่อน เป็นคำด่าคำชม <laughs> หรือคำบอกเลขฮะ
เลขมาเนี่ยสิเป็น 51 91 แต่เลขมาเนี่ยโอ้โห เลข
12
2 หา 2 ก็ 2
เอ้ย มีเลข 9 เนาะ
เลขเรียงกันเลย
ไปวิทย์นี่ก็ได้เรื่อง
บรรยากาศก็ยังไงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือรอการจุดอยู่เนาะ รอจุด เพราะว่าสัปเหร่อหรือว่าพวกมานำศพเขากำลังเตรียมเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือเน่งสายจุดอันหยังเกาะพี่น้อง จุดไฟแล่นน่ะนะ กำลังเตรียมเนาะ นี่กัน อันนี้ก็เทน้ำมันก่อนนะคะ ทุกงานจะเป็นแบบนี้ทุกงานนะพี่น้องเนาะ แบบบางงานก็สิบ่คือกัน เฉพาะในบ้านอันนี้ก็สิแบบนี้นะพี่น้อง ผู้ใดบ่สิกแล้วก็อยู่ ผู้ใดสิสิกแล้วก็เมือ ไม่มีใครขยับเลยนะครับพี่น้อง ทั้งสามเณรทั้งอันแม่ขาวเนาะ เอา หว่านผลหาแก้ว ไป ผู้ใดไปเก็บก็ไปเก็บเอาเด้อ โพดโพว่าผลหาแก้วพี่น้อง วิ่งเอา วิ่งเอา <laughs> ป้า
น้องดำ
ไอ้ดำ จะเก็บเอายัง
โอ้ย มึงได้เงินวะ
<laughs> อลีอัลลอฮ์ โอ้ยเนาะ เออ โพดโพโดดใส่ โดดใส่ ขออนุญาตนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เสียงดังมาก นี่ลูกเขา โอ้ย จะตกใจ บางคนก็ถูไว้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเดินทางกลับเนาะพี่น้อง
ให้มันสะอาดหน่อยเด้อ
ค่ะ อันเป็นอันสามเณรแม่ขาวก็สิเดินทาง เพิ่นก็สิไปลาสิกขาพี่น้องเนาะ
พวกบวชเมือได้ เมือเข้าผ้ามงคลได้พวกบวช
เตรียมตัวเมือเด้อ จั่วเอ้ย
บ่ ยังจักองค์สิก จั่วแปเด้ มื้อบุญเด้
ผู้ใดสิอยู่ องค์ใดสิอยู่
เออ พนักงานเขาเจ้าเฮ็ดเองเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะพี่น้องฮะ ป้าด เล่นเก็บขนม คุณอาเตรียมตัวหรือยังคะ เตรียมหรือยัง เตรียมจะกลับหรือยัง
ยัง
พี่น้อง อันที่จริงก็เห็นมันตกข้างหน้าก็เลยไปเก็บเอา อ่ะ มันบ่โฟกัสไหม อันนี้จะเป็นเหรียญ 5 หรือเปล่าเนาะ ได้เหรียญ 1 มา อันนี้ก็เหรียญคือกันนั่นแหละ ไปญาดนำไอ้ดำบ่ <laughs> แล่นญาดนำไอ้ดำ นำผู้อื่นก็บ่แล่นญาดได้พี่น้องเอ้ย ไปแสนน่ะ มื้อเช้านี่เห็นนำใบหนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ดำ ใบแสนน่ะ ไม่ใช่ใบแสนน่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ เพิ่นบ่เก็บเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ เพิ่นบ่เก็บเลยพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นบ่เก็บร่างเลย ปล่อยเลยไหม คุณอา ถ่ายครั้งนี้คุณอา พี่น้องเพิ่นบ่เก็บร่างเลย ไฟน่ะก็บ่ลุกพี่น้อง เหมือนว่ารออีหยังสักอย่างนะ ปกติเนาะ จุดแต่ละคนเนาะ ไฟสิลุกทุบๆ พี่น้อง ลุกท่วมๆ ลุกแฮงๆ อันนี้ ไฟบ่ลุกเลยแหม แบบเพิ่นบ่เก็บหั้นนะพี่น้อง หรือว่าเป็นนำไม้อันถืกไฟอัน โอ้ ไม้ถืกน้ำบ่พี่น้อง ถืกน้ำฝนหรือเปล่า
ได้ตัวดีกะ
นี่ อันนี้คือ อันนี้ก็มาฝังธุงไว้สี่แจเนาะ แล้วก็อันนี้คือบ่ได้เอาดูกเข้าวัดนะคะ อันนี้คือสิมีอัน
อ้าว
มีอันก้อนอันนี้พี่น้อง ศิลาไว้เนาะ เขียนไว้ ไฟบ่ลุกเลยนะ
เบิดคืนแล้ว
ไฟเฮาบ่ลุก
ว่าบ่ได้ ไฟบ่เป็น
น้ำมันบ่หลายบ่นะ
มันบ่ได้ไหม้คิงโลดอยู่ลุ่มนะ
จุดสุดท้าย จุดเท่านั้นเนาะ จ้า อันนั้นน่ะ ดำ ดำ เห็นนี่นะ ห้อยอยู่นี่นะ
อันไม้สองอันนี่เพิ่นเอิ้นว่าไม้ข่มเหงพี่น้อง เวลาอันไฟไหม้หรืออันมันตกเนาะ ไม้ตัวนี้ก็สิทับแบบค้ำข้างนั้นค้ำข้างนี้ อันนี้บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้อง เชื่อก็บ่ได้ลบหลู่พี่น้อง บางทีนั่นมันตกไปแฮงๆ แต่ว่าอันศพนะพี่น้องสิบ่ตกออกจากกองฟืนน่ะนะเนาะ เพราะว่าที่จริงไม้มันก็บ่ได้หนักดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันหากแบบเป็นอันนั้นของมันพี่น้อง ถือแต่คราวโบราณโบราณมาพี่น้องเนาะ ไม้ข่มเหงเพิ่นว่า ไม้ข่มเหงพี่น้องเนาะ คนเป็นจะบ่ได้ข่ม ข่มแต่คนตาย อุ้ย อันนี้ก็เริ่มหัก ปกติอาจสิอยู่ใกล้บ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้ไฟลุกมาแฮง ไม้เปียกหรือเปล่าเนาะ เซยก็ว่ายังไม้เปียกนะพี่น้อง แต่กะเนาะ ทุกคนกะมีจุดไปแบบเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิไปช้าไปไวส่ำใด อันนี้กะคือสังขารชีวิตของคนเฮา บ่ว่าไผ บ่ว่าเพิ่น บ่ว่าโตพี่น้องเอ้ย เอาตกแล้วพี่น้องนะ เพิ่นบ่เก็บเลยเนาะ บัดยายอันนั้นเด้ เฮามาจุมื้อนั้นนะ ป้าโถเนาะ ลุกท่วมจนเข้าบ่ได้
โหลดแล้วยัง
อยู่ไสบัดทีนี้
พามือ พามือ
อุ้ย ยังคือเห็นคักแต่สู
บ่เก็บห่างเลย
พี่น้องเห็นบ่ พามือเรื่องกระเหอะอยู่พี่น้อง
นี่
หานิ้วเปิงเสิงเลย บ่ได้เด้ได้อยู่ หยุ่ม หยุ่มนี่ พามือกำแล้ว
ลาลูกหลานแล้ว
ไปก็เด้อสู้เรา
เออ แม่น แม่น ย่านแม่นเนาะ
อันนี้นะ ของเราเคยหยอกอยู่เฮา
แม่น เราเคยหยอกกัน
ทั้งย่างทั้งเว้าแหละ ย่างไปที่ก้มๆ แน่
เห็นแต่มือออกมาพี่น้องจ้ะ
ไปอันซื้อเหล้าขาวนะเฮานี่จนบ่ถามว่าเอาหยัง ไปเดเงินให้แล้วก็ไปแล้ว
รู้จักโลดเนาะ
ฮู้กันเด้
งานนี้มันก็สิดีเนาะมัน
ซ้ำสิได้ขายอันแม่เลขนั่นนะพี่น้องเอ้ย โพดโพ บ่เมือจักเทื่อ อยู่ป่าอยู่ดงก็บ่เว้นบ่ว่างจักกะดี้ โอ้ย อะลีอะหลอ ที่จริงเจ้าของก็ซื้อนำนั่นแหละพี่น้อง ที่จริงเจ้าของก็ซื้อนำนั่นแหละ ให้เขาดี พี่น้องจ๋า <laughs> ไฟก็บ่ไหม้ซ้ำเนาะ แบบไหม้ก็บ่แฮงนะ ฝนตกมานี่ก็คือเปียกเลย ดับเลย
มือนี่ยังกำอยู่
โอเคพี่น้องค่ะ ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะพี่น้อง ผิดพลาดตัวใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้อง เห็นแต่มือเพิ่นเนาะ อันเหลืองๆ นี่ยังกำอยู่นะ
บ่มือ ยกแต่มือเนาะ
ยังกำอยู่ นี่พี่น้องนะ มือเพิ่น
พี่น้องเพอเวอร์
ผู้ซูมให้เบิ่งอยู่เต็มจอเบิ่งกว่าพี่น้องกว่า โอเคพี่น้องคะ ขอตัวไปก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ